กลับมารู้ทันคดีโกงกันนะครับช่วงที่ผ่านมาพูดถึงการเช็คบิลมรดกบาป เป็นคำพิพากษาในชั้นฎีกาคดีถึงที่สุดแล้วกรณีของสัญญาสัมปทานมือถือนะคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของมรดกบาปอันนี้กองโตเลย ฝูงบินพิฆาตการบินไทยฮะ อันนี้ยังไม่มีคำตัดสินในชั้นศาลนะฮะปปช.ได้มีการไต่สวนในเรื่องนี้นะนี่ฝูงบินพิฆาตการบินไทย ก็คือเครื่องบินที่การบินไทยสมัยยังเป็นรัฐวิสาหกิจจัดซื้อจัดหามานะแล้วก็มีการอนุมัติจัดหาโดยฝ่ายการเมืองด้วย นำมาสู่ผลขาดทุนมหาศาลของการบินไทยแล้วลากลงเหวมาจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดมีความคืบหน้าครับก็คือแอร์บัสฝูงนี้นะฮะความคืบหน้าอะไรปปช.เนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการไต่สวน นะปปช.ไต่สวนโดยใช้องค์คณะชุดใหญ่เนี่ยเป็นองค์คณะฮะ อันนี้ข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรานะฮะ ยืนยันว่าปปช.เนี่ยใช้องค์คณะชุดใหญ่ไต่สวนนะ แล้วจะมีการ ไต่สวนใครบ้างที่อยู่ในข่ายเป็นผู้ถูกกล่าวหา ห้าคนครับ ห้าคนนะฮะ คุณทักษิณชินวัตรตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าการจัดซื้อ เครื่องบินในยุคนั้นเกิดขึ้นในยุคคุณทักษิณ นะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการคมนาคม ตอนนั้นเป็นเลขาธิการพรรคไทยรักไทยด้วยนะฮะ คุณธนงพิทยะ นะเป็นประธานกรรมการการบินไทยตอนนั้น แล้วก็คุณพิเชษฐ์สถิรชวาลอันนี้ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรี คมนาคมนะฮะรัฐมนตรีช่วย แล้วก็คุณกนกอภิรดีฮะอันนี้ท่านเป็นผู้บริหารการบินไทยตอนนั้น ทั้งห้าคน ยังไม่ได้ถูกชี้มูลนะครับ ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดเพราะยังไม่มีคำพิพากษา ท่านเหล่านี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ตัวเองชี้แจงต่อไป แต่นี่คือขั้นตอนของปปช.ตั้งองค์คณะไต่สวนนะการอนุมัติจัดซื้อฝูงบินแอร์บัส ในยุคนั้น มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ นี่คือขั้นตอนในส่วนของคณะกรรมการ อิสระองค์กรอิสระก็คือปปช.แต่ ที่เห็นอยู่นี้คือการสอบข้อเท็จจริง ในส่วนของฝ่ายบริหารเอง ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาล รัฐมนตรีที่กำกับดูแลการบินไทยก่อนหน้านี้ก็คือรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ถาวร เสนเนียม ได้มีการตั้งคณะทำงาน เพื่อที่จะตรวจสอบ ว่าการบินไทยเนี่ยทำไมมันขาดทุนขนาดนี้มันมีการทุจริตประพฤติมิชอบอะไรหรือเปล่า เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นปัจจุบันการบินไทยอยู่ไหนฮะอยู่ในแผนฟื้นฟู คุณถาวร เสนเนียมตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เป็นคณะทำงานสอบสวนเรื่องนี้จนได้ข้อสรุป แล้วทำหนังสือเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาปีหกสาม นี่นะฮะ เป็นหนังสือกราบเรียนนายกเป็นหนังสือ ส่งถึงประธานปปช.นี่หนังสือสามหนังสือสองฉบับนะฮะนี่ลายเซ็นถาวร เสนเนียมรัฐมนตรีช่วยคมนาคม สรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการตรวจสอบครับ นะแล้วข้อเท็จจริงที่ได้จากการตรวจสอบเนี่ยส่วนหนึ่ง ชี้ไปว่าการจัดซื้อเครื่องบิน Airbus เนี่ย เป็นผลทำให้การบินไทยขาดทุนมหาศาลและ มีข้อพิรุธมีการกระทำที่อาจเข้าข่ายประพฤติมิชอบ จึงทำหนังสือไปถึงปปชแล้วปปชก็ตรวจสอบจนมีความคืบหน้าในปัจจุบัน เห็นไหมเราไปดูรายละเอียดครับ คณะทำงานที่มีพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชเป็นประธานเนี่ยตรวจสอบ แล้วมีข้อสรุป อย่างย่อๆยังไงบ้างที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อฝูงบินพิฆาตการบินไทยฝูงนี้ครับ
ปฐมบทการขาดทุนของการบินไทย ย้อนไปในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เที่ยวบินปฐมฤกษ์ของเครื่องบิน รุ่น เอ สามสี่ศูนย์ เริ่มทำการบินเส้นทางตรงกรุงเทพนิวยอร์ก ภายใต้แผนรัฐวิสาหกิจ และโครงการจัดหาเครื่องบินตามแผนวิสาหกิจ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการจัดซื้อเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย และ เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย พิสัยไกลมาก ขนาด สี่ เครื่องยนต์ จำนวน สิบ ลำ มูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่นสามพันสี่สิบสาม ล้านบาท ต่อมาเพิ่มเส้นทางบินตรงกรุงเทพลอสแองเจลิส โดยทำการบินได้เพียง สาม ปีเศษก็ต้องหยุดบิน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะขาดทุนทุกเที่ยวบินถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท และในปีดังกล่าวก็เป็นปีแรกที่ทำให้การบินไทยขาดทุนมากที่สุดถึง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม การบินไทยยังฝืนทำการบินโดยเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ในเส้นทางอื่นอีก ห้าสิบเอ็ด เส้นทาง ส่งผลให้ประสบปัญหาขาดทุนทุกเที่ยวบิน จนทำให้ต้องหยุดทำการบินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้การบินไทยขาดทุนจากผลดำเนินงานของเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ไม่น้อยกว่า สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท อีกทั้งยังประสบปัญหาขาดทุนจากการด้อยค่าของเครื่องบิน อีกไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท รวมแล้วการบินไทยประสบปัญหาขาดทุนจากผลการดำเนินงาน และการด้อยค่าของเครื่องบินรุ่น เอ สามสี่ศูนย์ จำนวน สิบ ลำ ไม่ต่ำกว่า หกหมื่นสองพันแปดร้อยสี่ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีจำนวนที่นั่งจริงต่ำกว่าที่คาดการไว้ คือ เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย คาดการ สองร้อยยี่สิบสาม ที่นั่ง แต่ได้ที่นั่งจริง สองร้อยสิบห้า ที่นั่ง และ เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย คาดการ สามร้อยสิบห้า ที่นั่ง แต่ได้ที่นั่งจริง สองร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้ก็ได้หยุดการผลิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสามารถขายรุ่น เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ได้เพียง สามสิบสอง ลำ รุ่น เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย เพียง เก้าสิบเจ็ด ลำทั่วโลก จากการจัดซื้อเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ จำนวน สิบ ลำ และผลประกอบการที่ขาดทุนจำนวนมหาศาล ทำให้ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด การบินไทยต้องออกหุ้นกู้เป็นครั้งแรก เพื่อนำเงินมาแก้ปัญหาขาดทุนสูงถึง ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และพบว่าปัญหาการขาดทุนของการบินไทยจำนวนหลายหมื่นล้านบาทนั้น เป็นผลมาจากปัจจัย สาม ประการ คือ หนึ่ง การบินไทยไม่ให้ความสำคัญต่อการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี ไม่นำความเห็นของสภาพัฒน์และกระทรวงการคลังไปประกอบการจัดซื้อเครื่องบินรุ่น เอ สามสี่ศูนย์ ด้วย สอง ปัญหาการจ่ายสินบนของบริษัทโรลส์รอยซ์ให้กับพนักงานการบินไทย วงเงินกว่า สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท หรือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินทั้งหมด รวม สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ในการเอื้อประโยชน์ให้มีการจัดซื้อเครื่องยนต์อะไหล่ เจ็ด เครื่องยนต์ และการซ่อมบำรุงแบบเหมาจ่าย Total Care Agreement สาม ข้อมูลการจ่ายเงินสินบนไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ให้กับนักการเมือง เจ้าหน้าที่และพนักงานการบินไทย และกับการจัดซื้อเครื่องบินรุ่น เอ สามสี่ศูนย์ จำนวน สิบ ลำ ปัจจุบันการบินไทยขายเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย จำนวน หนึ่ง ลำ ให้กับกองทัพอากาศไทย ที่เหลือจำนวน เก้า ลำ ประกาศขายมาแล้ว แปด ครั้ง มีค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องบำรุงรักษา ปีละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และยังไม่มีแนวโน้มที่จะขายได้ ในระหว่างจอดรอการขายก็พบปัญหาการละเลยในการดูแลบำรุงรักษา จนทำให้เครื่องยนต์ของเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย จำนวน หนึ่ง ลำ ได้รับความเสียหายทั้ง สี่ เครื่องยนต์ มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาท และยังไม่ปรากฏว่าการบินไทยได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง หาผู้รับผิดทั้งทางแพ่ง อาญา และวินัยแต่อย่างใด จากปฐมบทของการขาดทุนในครั้งนี้ ยังพบว่าการบินไทยประสบปัญหาขาดทุนต่อเนื่อง รวมไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
นั่นคือข้อสรุปเบื้องต้นนะฮะนอกจากนี้คณะทำงานชุดนี้ตรวจสอบเนี่ยยังตรวจสอบย้อน มาถึงปัจจุบันด้วย ว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรมีปัญหาบ้างซึ่งทั้งหมดก็สรุปอยู่ในหนังสือเห็นไหมฮะ แต่ประเด็นที่เราอัปเดตคือที่ปปช.ไต่สวนแล้ว แล้วก็มีความคืบหน้ามาก็คือการอนุมัติจัดซื้อฝูงบินแอร์บัสฝูงนั้น ลำหนึ่ง ประมาณ ห้าพัน ล้านท่านผู้ชมลองนึกดู ประเด็นปัญหาคือสสช.สภาพัฒน์ท้วงเตือนกระทรวงการคลังท้วงเตือน แต่ยังเดินหน้าลุยต่อ มันมีเงื่อนงำอะไรสามข้อเมื่อสักครู่นี้ที่คณะทำงานได้ข้อสรุปมา แล้วประเด็นปัญหาต่อมาคือ เอามาบินแล้วยังไงต่อเอามาบินกรุงเทพไปลอสแองเจลิสกรุงเทพนิวยอร์ก บินไปขาดทุนทุกเที่ยวบิน ของซื้อมา ห้าพัน ล้านต่อลำนะ ห้าพัน ล้านบาทต่อลำเอามาบินแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวขาดทุนตลอด เรียกได้ว่าตั้งแต่ทะยานขึ้นบินไปเนี่ยขาดทุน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 กลับมาก็ขาดทุนขาดทุนขาดทุน ซื้อมาก็เอามาจอดทีนี้เพราะว่าบินไปขาดทุน นะ มีการด้อยค่า เพราะว่าสภาพต่างๆนานาก็ลดลง ขาดทุนรวมเบ็ดเสร็จโดยประมาณไม่ต่ำกว่า หกหมื่น กว่าล้าน จากฝูงบินฝูงนี้ แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการเรียกค่าสินไหมทดแทนเอาเงินเช็คบิลกลับมาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ ต้องติดตามดูว่าหลังจากนี้ปปช.จะเช็คบิลยังไงบ้าง เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นของการไต่สวน ใครต้องรับผิดชอบบ้าง ทั้งห้าท่านนั้นต้องรับผิดชอบหรือไม่ ตอนนี้ปปช.ต้องไปไต่สวน หรือว่าใครต้องรับผิดชอบหรือมันจะไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเลย นี่คืออีกหนึ่งกรณีฮะเช็คบิลมรดกบาป เป็นผลสืบเนื่องจากยุคโน้นมาแล้วปัจจุบันนี้เครื่องบินอยู่ไหนยังขายไม่ออกเกือบทุกลำมาขายเป็นลำหนึ่งนะใครอยากได้ติดต่อได้นะ ลำบล่มเลยนะ นี่คือความเป็นไปและความเป็นมา ทั้งหมดนี้คือรู้ทันคดีโกงในวันนี้ครับ ประเด็นเหล่านี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วประเด็นเหล่านี้หมักหมมสะสมซุกอยู่ใต้พรมมา แล้วถ้าเป็นไปได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่ลูบหน้าปะจมูกทำงานตรงไปตรงมา ประเทศชาติจะมีความหวัง ทั้งหมดนี้คือรู้ทันคดีโกงในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ